สวัสดีครับท่านผู้ชมเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดเซิร์ฟ SeagerSea นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ โอเค ก็มันค่อนข้าง ที่จะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะจาก EP ไหนก็ไม่รู้ก็จำไม่ได้เหมือนกันเรามารีวิว กันก่อนเลยนะครับผมเนาะ ผมก็ได้ตกแต่ง หัวฟักทองนะ ตอนวันฮาโลวีนนะแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้ นะครับผมนะ ก็ ถึงตรงนู้นเลยมายาว ตรงนู้นแค่ตรงนั้น แล้วก็ อันนี้อะไรนะลิฟต์อวกาศ เสร็จแล้วที่สุดเหลือแต่อะไรตกแต่งข้างในนะครับผมนะเราจะพาขึ้นไปดู นี่ การขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบ เนี่ยด้านนี้ก็ลง ขึ้นสลับกัน เปิดตรงนี้ นี่โล่งโจ้งเลย ไปได้ทั้ง4ทางเลยนะครับผมนะ ก็ประตูเปิด แล้วมันจะมีอะไรไหม นี่แหละมีแค่นี้ แล้วก็เปิด ปึ๊บ ออกไปข้างนอกได้นี่ ประมาณนี้ ก็ใช้เวลาการสร้างนานอยู่ นานอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็น ฟาร์มเหล็กนะครับผมนะ อันนี้ดูจากอะไรชาวต่างชาติ จำไม่ได้ว่าคลิปไหนละ เกิดแล้วก็พอมันเห็นซอมบี้มันก็ เดินล่วงลงไปในลาวานะครับผมนะ แล้วก็ ของ ส่วนของก็ต้องวิ่งลงมาด้านล่าง นี่ตรงนี้ ผมว่าเราต้องมาเก็บ พวกฟักทองกันแล้วแหละเพราะว่ามันเลยฮาโลวีนไปแล้วนะ โอเคไป เก็บฟักทองหมดละมา โอเค มีอัปเดตให้มาวันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้ว โอเค ค่อยเจอคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ